ทริปนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ทริปมา Mount Buller มาเล่นจุดมุ่งหมายคือมาเล่น snowboard เนาะมันใกล้จะหมด season แล้ว
snowboard ski
อ่า snowboard ski
ก็คือเป็นกิจกรรมที่เล่นกับหิมะเนาะ
ใช่หน้า high season จริงๆ ช่วง peak สุดๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงเดือน July อันนี้เรามาช่วง
อืม
August ปลายเดือนแล้วเขาก็บอกกันว่าหิมะมันใกล้จะหมดแล้ว เริ่มจากเดินทางก่อนแล้วกันเนาะขับรถกันมาเองขับรถครั้งแรกในออสด้วย
อืมใช่ ก็เป็นการขับรถครั้งแรก ที่ขับต่างประเทศของอาร์ตด้วย
รถเช่ามันก็มีหลายหลายเจ้าแหละ แต่ว่าเราเลือกของ kinto ก็มันจะเป็นทาง Toyota เขาเอารถมาปล่อย เหตุผลที่เลือกหลักๆเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือจุดรับรถมันใกล้
อ่า
สองคือรถมันก็ดูดีแล้วสุดท้ายที่เด็ดสุดคือค่าเช่ารถเนี่ยมันรวมค่าน้ำมันแล้ว เขาจะมีบัตรน้ำมันให้เติมเลย แค่ใช้แอป กดจองแล้วก็กดเปิดรถได้เลย
แต่ก่อนจองอ่ะมันจะมีให้ยืนยันตัวตนก่อนก็อาจจะยืนยันว่าเราอยู่ที่ออสจริงมีใบขับขี่อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราส่งข้อมูลให้เขาครบอ่ะวันรุ่งขึ้นก็คือแอปพูฟเลยแล้วก็สามารถจองรถได้เลยก็จะหาจุดรับรถที่แบบใกล้ๆรถที่ถูกใจอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายรุ่นให้เลือกอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ตอนจองเนี่ยผูกกับบัตรแต่ยังไม่ได้ตัดนะ
ตัดก่อนประมาณ1 ถึง 2 ชั่วโมงก่อนเวลาที่เราจองค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะคิดตามชั่วโมงที่เราเช่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นตามกิโลที่ขับ
รับรถ เราเช่ารถตั้งแต่ตี 5วันที่21คืนรถวันที่22 ตอน4 ทุ่มเป็นเท่าไหร่
ตอน4 ทุ่ม ค่าเช่าเนี่ยประมาณ140ประมาณ130ปลาย
แล้วก็จะบวกเป็นค่ากิโลอีก 0.27 ดอลต่อกิโลเนาะ
ๆใช่ค่าน้ำมันเนี่ยของ kinto เขาจะมีบัตรน้ำมันให้เลยก็เราสามารถเติมโควต้าได้สูงสุดเนี่ยวันละ150ดอลลาร์ก็แบบมีพวก roadside service อะไรอย่างงี้ด้วยก็คือแบบถ้าเรารถเสียมีปัญหาข้างทางอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อให้เขามาช่วยได้
ก็ครบเลยค่าเช่าถือว่าถูกมีน้ำมันให้มีประกันแล้วก็มีบริการ
ใช่ ก็ระหว่างทางเนี่ยก็มันจะมาทำน่าจะเป็นทางหลวงแหละเนาะเป็นถนนขับได้ประมาณแบบ80 100
แต่บรรยากาศมันเหมือนแบบต่างจังหวัดในไทยอ่ะก็คือแบบเป็นสองเลนเงียบๆอะไรเงี้ย
ใช่ ก็จะเหมือนแบบ ขึ้นเขาลงหุบนิดหน่อยแล้วก็มันก็จะมีผ่านแบบเป็นเมืองเล็กๆหลายๆเมืองอะไรเงี้ย ก็คือแบบเราสังเกตได้เลยเพราะว่าแบบขับไปสักพักหนึ่งแบบ
ใช่
speed limit มันจะลดลงเหลือประมาณ60-50ก็คือเป็นช่วงผ่านเมือง
อืม
แล้วก็แบบเมืองที่เราผ่านก็มีหลากหลายเนาะมีทั้งช่วงที่แบบเหมือนเขาเรียกว่า wetland
อืม
แล้วช่วงที่เรามามันหนาวก็คือแบบหมอกลงหนาจัดเลย
อือฮึ
มองไม่ค่อยเห็นระยะไกลๆเลย
อืม
ขับไปสักพักหนึ่งก็เหมือนจะหลุดก็กลับมาสว่างแล้วก็กลับไปเจอหมอกอีกรอบหนึ่ง
ใช่ก็แปลกดีแล้วก็ต้องขับกันระวังมากๆเพราะว่าแบบมันหมอกมันหนามากหนาจนแบบมองไม่เห็นคันข้างหน้าเออมองไม่เห็นคันที่สวนมาต้องแบบมาใกล้จริงๆถึงจะเห็นนะ
ใช่
ของ Toyota เนาะมันจะมี map
อืม
มันจะแจ้งว่าแบบใกล้จะถึงจุดที่มีกล้องติดอยู่แล้วนะ แล้วก็จะบอกด้วยว่าแบบเอ้ยเข้าในจุดที่มีกล้องแล้วนะ
อืม
แล้วก็ออกในจุดที่มีกล้องแล้วนะอะไรเงี้ย กล้องที่แบบไว้จับความเร็วอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
เออ ก็ดีมากเลย
ใช่ก็แบบมันก็มีข้อมูลอื่นๆด้วยนะก็ถนนเส้นไหนขับได้เร็วเท่าไหร่ map ก็มีเตือนถ้าเราขับเกินเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนเลยว่าแบบให้
ใช่ ใช่ใช่
ทำตามกฎเนาะแล้วก็
ใช่แล้วก็มี
มีพวกแบบเขตโรงเรียนเขตที่ต้องระวังความเร็ว
ใช่ใช่
แล้วก็มีถึงว่าแบบ อุณหภูมิต่ำแล้วถนนอาจจะเป็นน้ำแข็งก็มีเตือนเหมือนกัน
อืม อันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่คนขับ
อืม
พอมาถึงเราก็จะแวะมาที่ Augsburg Resort ก่อน เพื่อที่จะมาเช่าชุด แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนาะ
อืม
ค่าเช่าชุดเนี่ย เรามีส่วนลดด้วยเพราะเราพักที่นี่ 15% คนอื่นที่ไม่ได้พักที่นี่นะคะ
เห็น
ก็สามารถจองออนไลน์มาได้ก็มีส่วนลดเหมือนกันเราก็มาถึงก็จ่ายค่าเช่าเนาะ
อืม
ก็ เราเลือกเซตที่มีอุปกรณ์ก็คือมีเสื้อกางเกง แล้วก็มีหมวก
หมวก รองเท้าแล้วก็ตัวไม่
รองเท้า
ski ก็ snowboard
ใช่ คนละ100 บาท
นอนดอน
100 ดอลใช่
สำหรับวันแรกนะแล้วก็ถ้ายิ่งเช่านานก็จะยิ่งถูกนะเพราะว่าอย่างของเราถ้าเช่าวันที่สองต่อก็จะเพิ่มมาแค่55ดอลเอง
ใช่ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยน
อืม
snowboard เป็น ski อะไรเงี้ยสลับไปสลับมาได้หมดเลย
อืมใช่
ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ถ้าสมมติว่าเราจองไว้2 วัน แล้วอีกวันหนึ่งมันไม่สามารถเล่นได้อะ
อืม
ก็สามารถขอ refund ได้
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแบบถ้ามายืดทีหลังก็ได้เหมือนกันเนาะได้เป็น rate ราคา multiple day เหมือนกัน
ใช่ ถ้าสมมติว่าตอนแรกซื้อ1 วัน แล้วก็อีกวันหนึ่งอ่ะยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าเขาจะทำให้เป็นโปรโมชั่น2วันอ่ะก็คือจะถูกกว่า
สองวันได้ ใช่
คือจะบอกว่าเขาใจดีมาก เห็นเราแบบลองอยู่อ่ะ เขาก็แบบเดินมาหาเราเลยเว้ย มาสอนแบบวิธีที่ถูกต้องทำให้เลยจ้า เออดีอยู่ดู อันนี้เป็นตาราง แม่สูตรในการปรับของเขา
To do it,
When you doing?
take your boot, sit it in. This strap goes over the top.
Yep.
You get it in there. Put it in until you hear those clicks.
Okay.
Then ratchet it in.
Okay.
Get nice and tight. This one goes over the toe, over that seam. Tighten. Yep, they're yours. Yep. Get nice and tight. Make sure it doesn't move.
ไปค่ะ ที่จอดบน Mount Buller เนาะ ก็จะต้องจองก่อน เราจองผ่านเว็บ Mount Buller ก็คันละ50
50ดอลเรียกว่า day pass ก็คือมันจะอยู่ในเป็นค่าเข้า Mount Buller แล้วก็ค่าจอด day parking เนาะ
ที่จอดรถมันก็จะมีหลายลานเนาะ ตอนที่เราจอดเนี่ยมันจะยังไม่ถึงจุดที่เล่น ski อันนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่แบบต้องหิ้ว snowboard แล้วก็ ski เองอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะหนักๆหน่อยแล้วมันก็จะเดินเพื่อมาขึ้น bus อะยากหน่อย ด้วยความที่ว่ารองเท้าเราอ่ะมันเป็นรองเท้า ski รองเท้า snowboard ด้วย
ใช่
มันเดินยากยากมาก
ใช่มันจะล็อกข้อแล้วมันจะต้องแบบเดินแบบยกขานิดนึงเนาะ
ๆใช่ด้วยความที่เราไม่อยากเอาอะไรขึ้นไปเยอะด้วยเราก็เลยแบบเปลี่ยนไปจากรถเลยอะไรเงี้ยก็คือพร้อมเล่นขึ้นไปเล่นได้เลยเรื่อง
อืม
lift pass
มันจะมีสองอันก็คือมี
B
B-Tag กับ Lift Pass เนาะก็เวลาซื้อ Lift Pass เนี่ยมันจะให้เลือกก่อนว่าเราจะซื้อแบบไหนก็จะมีทั้ง ลิฟต์หลังบ่ายสองลิฟต์เย็นแล้วก็แต่ที่เราเลือกมาจะเป็น full day เนาะ
อืม
แล้วก็ราคาตอนนี้ตกวันเสาร์อาทิตย์จะประมาณ180ดอลวัน
มันแล้วแต่ช่วงนะมันถ้าสมมติช่วง high ก็ได้ยินว่าราคาสูงกว่านี้
จะแพงกว่านี้สำหรับตัว Lift Pass เนี่ยมันจะต้องใช้คู่กับตัว B-Tag B-Tag ก็จะเป็นการ์ดแข็งๆอันเล็กๆอันนึงแล้วก็จะมีระบุชื่อเลยแล้วเวลาตอนซื้อ
อืม
Lift Pass เนี่ยมันจะผูกกับชื่อเราเลยสมมติว่าเรายังไม่เคยมี B-Tag เนาะมันก็สามารถซื้อ B-Tag ออนไลน์ได้ขึ้นไปขอตัวการ์ด B-Tag เนี่ยได้ตามร้านขายอุปกรณ์กีฬาที่ด้านบน Mount Buller ต้องเตรียมไปด้วยแค่2อย่างก็คือ1คือ อีเมลใบเสร็จอีกอันนึงคือบัตร เครดิตหรือว่าเดบิตที่ใช้ตัดเขาก็จะเช็คข้อมูลแล้วเขาก็จะปริ้นการ์ดให้เลยตรงนั้นเลยแล้วก็ตัว Lift Pass เนี่ยก็จะอยู่ข้างในบัตรเลยตอนขึ้นไปใช้เนี่ย Lift Pass ก็แค่ใส่ B-Tag ไว้ในเสื้อเนาะเดินเข้าไปใกล้ๆมันก็จะเช็คให้แล้วว่าแบบเรามี B-Tag นะ
หลังจากที่เราได้ B-Tag แล้วเราก็ไปสอบถาม information เนาะแล้วก็ไปคุยกับเขาว่าแบบสามารถเล่นตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ย ก็อันนี้อาร์ตไปถามอาร์ตก็จะเล่าให้ฟังคืนคลิป
อืม
information ว่าไงบ้างคะ
ก็เขาแนะนำว่าให้ไปลองไถลไปลองซ้อมยืนดูก่อนที่ ตรง ข้างหลังตรงใกล้ๆ ski school
เออ
แล้วก็ถ้าเริ่มได้ก็มันจะมีเป็นเหมือนบันไดเลื่อนเขาบอกเป็น carpet ที่แบบให้เราแบบขึ้นไปแล้วก็จะ มี slope
อืม
แบบไม่ชันมากให้ไหลลงมาระยะประมาณ60 เมตรเลย
อือฮะ
แล้วก็ถ้าเริ่มได้แล้วก็ ถ้าจะเล่นแบบไหลยาวๆก็คือให้ขึ้นลิฟต์ Bourke Street Express
ให้ซื้ อ lift pass
มันจะเป็นใช่
อืม
แล้วก็ขึ้น Bourke Street Express มันจะเป็นเส้นทางง่าย
อ่ะฮะ ก็คือเส้นทางนี้ชี้หน่อยเป็นเส้นให้หน่อยจ้ะ
อืม
เย่ โอเค
แล้วเรา ก็จะไป Bourke Street Express กันเลย
เย่ไป
ไป
คร่าวๆก็คือมีจุดที่ beginner เล่นแล้วก็มีจุดที่ยากอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็จะเดี๋ยวเราจะขึ้น insert แผนที่ให้ดูนะว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบหลายลิฟต์มากๆเลย
ก็ตอนแรกเราก็มาจากตรงนี้มา
นี่ ตรงนี้จะเป็น
โซนจอดก็คือถ้ามาจอดรถแล้วก็นั่ง
ลิ
Express ขึ้นมาก็จะมาลงตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ขึ้นลิฟต์ง่ายสุดคือ Bourke Street Express ขึ้นมา
เส้นนี้
ก็เล่นไปรอบนึงเราก็คิดว่าเอ้ยไหลยาวๆเลยก็เลยขึ้นตัว A Bomb Express มาต่อ
นี่มาถึงตรงนี้แล้ว
ใช่ก็จะมาตรงเหมือนเป็น จุดรวมเนาะเป็นจุดถ่ายรูปหน่อย
ใช่ เป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็รวมของหลาย ๆ สายเลยดูดิ
ใช่
ซื้อลิฟต์ก็คือคุ้มจริง ๆ ถ้าเล่นเป็นเนาะ
ใช่มันก็จะมีทางให้ลงแบบหลายทางมากแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายรวมกันก็คือจะมาจบข้างบนนี้
เรายังไม่ได้ไปทั้งหมด เราไปแค่สองเส้น
หลัก
Bourke Street กับ
โรซี่เอ็กเพรสกับเอบอม
A-bomb พาไปขึ้นลิฟต์นะคะ ขึ้นลิฟต์รอบสุดท้ายแล้ว ไปกันเลยยัง
ต้องติดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อน
วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายกับ snowboard เลย
ไป
โอ้ยมีแต่แก๊งบอร์ดว่ะ ที่พื้นอะดูดิ มีแต่แก๊งบอร์ด เราเป็น ski คนเดียว อยู่บนลิฟต์แล้ว ตื่นเต้น โอ้ยกลัวความสูง
ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ
ไม่เคยเล่นเลยสักครั้งแล้วแบบมาต่อแถว แล้วคือคนต่อแถวอะเยอะมาก แล้วทีเนี้ยเราก็ถือบอร์ดมาใช่ไหม โดยที่แบบ ไม่ได้ใส่เขาเรียกอะไรยังไม่ได้ใส่บอร์ดกับรองเท้าอย่างนี้เนาะ อันนี้คือใส่แล้วใส่ข้างเดียวข้างหนึ่งว่างอยู่ แต่แบบ เขาก็บอกว่าให้ใส่ใช่ไหม
ใช่
ให้ใส่เลย แล้วเราด้วยความที่ไม่เคยยืนบนบอร์ด ก็คือใส่เลยจ้ะ เนี่ย ก็ถูถูบอร์ดมา แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างขึ้นไปข้างบนจะเป็นยังไง
ก็ประมาณนั้น ออกเล่นแล้วก็ให้ลิฟต์มันออกตัวให้แล้วมันเป็นทางลาดอยู่แล้วเขาก็ไหล
ว้าว ดูส่วนที่ยากนะคะ เป็นน่าจะไม่ได้ยากสุดหรอกมั้ง ฝั่งนู้นยังมีอีก
ใช่มันน่าจะมีทางอื่นอีกแต่ว่ามันเห็นว่าตรงทางข้างหน้าเราตอนนี้มันก็แบบ ลาดพอๆที่อื่นเนาะแต่ว่านี่ก็จะแบบมีเนินมีแบบให้คนกระโดด
เนี่ย มีแบบเหมือนทำเนินไว้อ่ะ
ดูเขากระโดดบอร์ด
ไหนอ่ะ
นี่นี่ นี่เขาเล่นกันนี้ เขาก็จะขึ้นแรมมาแล้วก็กระโดด
คือ
ไม่โดน
ไม่โดน
ประมาณนี้นะ
อ่ะเล่าถึงความยากง่ายนิดนึง เริ่มเล่นยากไหมอะไรเงี้ยเจ็บไหมอะไรเงี้ยอันนี้ของเรานะ
อืม
feeling เรา ก็คือมันก็มันบังคับยาก ก็คือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยยังบังคับไม่ได้เรายังบังคับไม่ได้
อืม
มันก็เลยแบบล้มบ่อย เจ็บบ่อย สิ่งที่เจ็บก็คือเจ็บเข่า เวลาล้มข้างหน้า แล้วเข่ามันลงอ่ะแล้วแบบตอนนี้รู้สึกเข่าช้ำไปหมดเลย แล้วก็จะมีล้มหลังก็จะเอาแบบเหมือนก้นกบลง ก้นกบก็เจ็บน้อยกว่าเข่านิดนึงก็เป็นไปได้ก็คือให้ล้มหลังเนาะ item ที่ควรเอามา มันก็จะมีแบบอ่ะกระติกน้ำเอาไว้กินข้างบนอะไรเงี้ยแล้วก็กระเป๋าเป้ไว้สะพายใส่ของขึ้นไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยาแก้อักเสบยา
แล้วแก้ปวด
แก้คลายกล้ามเนื้อ
อืม
คลายกล้ามเนื้อแก้อักเสบเพราะว่านอกจากความเจ็บแล้วเราก็จะมีส่วนแบบกล้ามเนื้อด้วยที่เราใช้ก็คือเราต้องย่อนิดนึงเนาะจะปวดเข่าแล้วก็จะปวดแขนไม่รู้ปวดเพราะอะไรเหมือนมือไปเท้าหรืออะไรนั่นแหละหรือว่าเกร็งมือ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้แบบ
อืม
เจ็บมือ
ก็จะปวดตัวนิดนึงถ้าเล่นครั้งแรกเนาะ ล้มบ่อยลุกบ่อย
ประมาณนั้นของยูเล่นเป็นไงบ้าง
ก็ล้ม <coughs> เรื่อยๆเหมือนกันก็ รู้สึกเหมือนช้ำๆเข่านิดหน่อยเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปวดขนาดนั้น ยังต่อไหวอยู่
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถุงมือก็ควรมีแหละเพราะมันช่วยกันหนาวได้ คือถุงมือทั่วไปอ่ะที่มันไม่กันน้ำอ่ะมันก็ใช้ได้แหละแต่มันก็จะแบบกันหนาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ แล้ว
หลักๆก็คือเน้นกันหนาวมากกว่าจากหิมะไม่มีปัญหาเลยมันไม่ค่อยเปียก
อืม
แล้วก็แว่นก็ถือว่าจำเป็นนะเพราะว่าแสงแดดมันแรงอ่ะแล้วเหมือนเวลาเราเล่นอ่ะมันก็จะได้ไม่ต้องหยีตาด้วยแว่นกับถุงมือก็ต้องเตรียมมาเองแล้วก็เรื่อง ที่พักเป็นไงบ้างเราจองผ่าน Airbnb มานะจองก่อนประมาณ2
ใช่
วีคเองอะไรเงี้ย
ก็สามารถนอนได้สี่คนจริงๆก็มาอีกได้นะพื้นที่
ใช่ ใช่แต่เรามาแค่2คน
ห้องใหญ่มากเลยคือตอนที่จองก็คือห้องสองคนไม่เหลือแล้ว
ค่ะประมาณ430
อืม
ก็เดี๋ยวจะขึ้นค่าใช้จ่ายรวมๆให้เนาะว่าแบบรวมทั้งหมดเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่
อืม
ไม่เกิน 2,000 ดอล
ใช่ ไม่เกินแน่ๆใช่แต่จริงๆก็ถูกกว่านี้ได้เนาะ
2 คนคนละ 1,000 อะไรเงี้ย ใช่สามารถทำให้ถูกกว่านี้ได้แต่เรา
อืม
ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นการมาหิมะครั้งแรกของเรา เลยของตัวเราอาร์ตอาจจะเคยมาแล้วแต่เรามาครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี1ปีสามารถแบบมาได้แบบ1ครั้งอะไรเป็นช่วงหนึ่ง 3เดือนนี้อะไรเงี้ย
อืม ใช่สักประมาณ 3 เดือน
เราก็เลยว่า ยอมจ่ายก็ได้วะอะไรเงี้ยปีหน้าค่อยว่ากัน
อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเช่าชุดแล้วก็ ไปเล่นกันอีกครั้งก็อาจจะแบบขึ้นลิฟต์ตัวอื่นอะไรเงี้ยจะไปลองในส่วนอื่น โอเคไปดูกัน
ไป
ว้าว
Sightseeing lift นะคะโชว์ขาหน่อย
ขึ้นมาพบกับ กะทิมหาลม เรากำลังจะเดินไปที่ Bird Singing Cave
โอเค เดินเลย <laughs> แล้วเข้าไปในไหนก็ไม่รู้อ่ะจะตกไหมเนี่ย อยู่ก็เป็นคนเรียบร้อย ลงไปนั่งเฉยเลย
คุณหยินครับ ski วันแรกนะครับ มันแข็งมันแข็ง ติดเขาอะไม่ เดี๋ยวกินตามล่าหาหินนะครับทิ้งหินไว้กลางทาง ไปกัน อยู่หน้านี้ไม่ไกล ไม่เห็นแล้ว เจอตัวแล้ว
ฮัลโหล ถูกไหม
เหมือนอยู่ น่าจะหิมะนะ เป็นน้ำแข็ง อันนี้หิมะ
หิมะ ไม่ลงติดตัวเลยอ่ะ
บรรยากาศดีสุดๆ
หายใจแล้ว
เบรก ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ระวังหลังเออค่อยๆค่อยๆ